สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่อ้อจะพาทุกคนมาดูการจัดดอกไม้นะคะ เพื่อมอบให้เป็นของขวัญสำหรับคนพิเศษในวันพิเศษ เนื่องในวันสำคัญและเทศกาลต่างๆนะคะ วันนี้เราจะจัดดอกไม้เป็นโทนสีเย็นตากันนะคะ เราจะมีดอกไม้ สองสาม ชนิด ชนิดแรกก็คือ ดอกกุหลาบสีส้มโทนอ่อนๆนะคะ ประมาณ ห้าหก ดอกนะคะ ดอกลิลลี่สองดอกนะคะ โทนสีชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็จะมี ฟาเรนนะคะ กล้วยไม้โทนสีขาวม่วงนะคะ แล้วก็จะมีดอกกุหลาบเป็นดอกเล็กนะคะ โทนออกสีเขียวอ่อนนะคะ รวมถึงเราก็จะมี ใบไม้แซมนะคะ สองสาม ชนิด เป็นสีเขียวนะคะ ดอกไม้หลักๆของเราจะเป็นดอกไม้เกรด เอ นะคะ เสมือนจริงนะคะ ดูอย่างสีเขียวอ่อนๆนี่นะคะ นี่สวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับดอกกุหลาบนี่เป็นไฮไลท์ของ กระเช้านี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ออกโทนสีส้ม จะเป็นหนึ่งช่อ ช่อหนึ่งจะมีดอกใหญ่ห้าดอก แล้วก็มีดอกตูมหนึ่งดอก แล้วก็จะมีใบ ใบเล็กๆเป็นยอดนะคะ หนึ่งยอด สำหรับใบก็จะมีใบยูคา ใบยูคา แล้วก็พลูด่างนะคะ นี่ พลูด่างก็จะเป็นช่อ แต่เราก็ตัดเป็น ใบๆออกมา แล้วก็จะมีดอกแซมนิดนึง มีสีส้มด้วย แล้วก็จะมียอด กิ่งไม้นะคะ สี่ห้ายอดค่ะ ใบแซมนะคะ มีประมาณเท่านี้ค่ะ อันนี้เป็นกระเช้านะคะสำหรับจัดดอกไม้ เราจะเริ่มใส่ที่ ทรงสูงก่อนนะคะ วันนี้เราจะจัดเป็นทรงสูงนะคะ เริ่มจากดอกกุหลาบนะคะ ในช่อนี้มีอยู่ หกดอกนะคะ หกดอกใหญ่นะคะ เราจะตัดจากช่อออกไปสองดอกนะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปแซมให้มันลดหลั่น ดู โดดเด่นทุกดอกเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ ดอกกล้วยไม้นะคะ ฟาเรนลงไปนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะ เพื่อสร้างความโดดเด่นให้กับกล้วยไม้อีกมุมหนึ่ง เนี่ยเราจะไม่ตัดกิ่ง ตัดก้านที่มันยาวออกนะคะ เราก็จะเหน็บไป ในกระเช้านี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่าหลังจากนั้นเราก็เอาดอกใหญ่ๆนะคะเราจะจัดดอกใหญ่ๆที่เป็นไฮไลท์ก่อนนะคะ อ่าลิลลี่นะคะสองดอกเราก็จะจัดมุมให้ลิลลี่ดู เห็นได้ชัดและสวยงามนะคะ เราจะใส่ดอกที่มันโดดเด่นก่อนนะคะ นี่แบบนี้เลย นี่มันก็จะ ดู แบ่งความ สวยงามของแต่ละโซนของดอกไม้นะคะนี่เราก็จะใส่ดอกสีส้มที่เราตัดออกไปนะคะให้ลดหลั่นกันลงมา แล้วก็เห็นได้ชัดทุกดอกนะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ ใช้ดอกกุหลาบนะคะ อ่าอีกมุมหนึ่งเป็นสีเขียวอ่อนทั้งหมดนะคะ ใส่เลยแซมอีกฟากหนึ่งเลยนะคะ อันนี้คือแยกโซนความโดดเด่นนะคะ แล้วเราก็จะ ใช้ใบนะคะ เสียบ ลงไปนะคะเพื่อ จัดโทน ให้ balance กับสีเขียวนะคะ เนี่ยฝั่งไหนไม่มีสีเขียวหรือฝั่งไหนที่ ไม่ balance กันก็ใส่ เนี่ยดอกแซมเพื่อให้ ดอกที่ เราต้องการให้โดดเด่น ชัดเจนขึ้นนะคะสำหรับการ ใช้ใบแซมสีเขียวนะคะ ก็ให้ดูเป็นธรรมชาติดูอ่อนดู soft ลงนะคะ อืมไม่เป็นดอก ปลอมหรือพลาสติกมากเกินไปนะคะก็มีการพลิ้วไหวสำหรับดอกแซมนะคะสามารถช่วยได้เยอะเลยทีเดียว อ่ะพอจัดเสร็จเราก็ได้กระเช้าดอกไม้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้ก็โอเคแล้วใช่ไหมคะ
แต่เราจะลองใช้ดอกไม้เป็นดอกกุหลาบสีชมพูนะคะ โทนสีชมพูมาแซมทางด้านฝั่งดอกไม้สีเขียวอ่อนนะคะ ดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นดอกไม้สีชมพูนะคะ เพื่อจะมาแซม พอแซมแล้วก็จะมีโทนสีชมพู ก็สวยงามและโดดเด่นไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ดูสิคะ นี่ไง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ กระเช้าดอกไม้ จะเป็นกระเช้าดอกไม้ทรงสูงนะคะ สีไม่จัดจ้านมากนะคะ เป็นโทนสีอ่อนๆ ส้มอ่อนๆ ชมพูอ่อน เขียวอ่อนนะคะ แล้วก็จะดูเย็นตานะคะ แต่ไม่จืดชืดนะคะ เหมาะสำหรับการมอบให้เป็นของขวัญในวันสำคัญสำหรับบุคคลสำคัญนะคะ และเทศกาลต่างๆค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ และจะมาจัดดอกไม้สวยๆให้ชมกันอีกในคลิปต่อไปนะคะ